สวัสดีค่ะมาเจอกับเน่อีกแล้วนะคะที่ The Livin Ramkhamhaeng ค่ะ วันนี้เน่จะพามาดูห้อง 2 ห้องนอนนะคะ ขนาด 38 ตารางเมตร ราคาเริ่มต้นแค่ 2.75 ล้านบาทเท่านั้นนะคะ ห้องนี้จะได้ Two Duo Master Room เลยนะคะ เดี๋ยวพาไปดูกันนะคะว่าเป็นยังไงบ้าง ค่ะจากห้องนะคะ ลูกค้าก็จะได้ส่วนที่เป็น digital door lock นะคะ แล้วพอเดินเข้ามาเนี่ยก็จะเป็นส่วนของตัวที่เป็นห้องนั่งเล่นค่ะ ซึ่งห้องนั่งเล่นเนี่ยมีขนาดกว้างใหญ่มากเลยนะคะ ตรงนี้จะเป็น fully fitted ที่เราให้นะคะ จะเป็นครัวค่ะ เป็นครัว built-in แบบนี้เลยนะคะ ก็คือจะมีตัว hob hood แล้วก็ cabinet ให้แล้วนะคะ คราวนี้เรามาดูส่วนห้องน้ำค่ะ อันนี้ห้องน้ำเราก็ให้เป็น fully fitted นะคะ ให้เป็น full option แบบนี้เลยนะคะ มีกระจกฉากกั้นแบบนี้ด้วยของตัวที่อาบน้ำนะคะ ส่วนตัวที่เป็นเครื่องทำน้ำอุ่นเนี่ยเราวางระบบไว้ให้ลูกค้าสามารถเลือกยี่ห้อตามที่ลูกค้าอยากได้ได้เลยนะคะ ไฮไลท์อีกแบบหนึ่งคือห้องเนี่ยจะเป็น 2 ห้องนอน ซึ่งห้องนอนเนี่ยเราจะเรียก Duo Master ซึ่งมีขนาดใหญ่เท่ากันเลยนะคะ ห้องเนี่ยก็คือสามารถวางเตียงได้ถึง 6 ฟุตเลยนะคะ ด้านหน้าจะเป็นระเบียงค่ะ ห้องนี้ก็เหมือนกันนะคะ ก็จะเป็นห้องนอนอีกห้องหนึ่ง ถ้าเพื่อนๆนะคะ หรือลูกค้าท่านใดเนี่ยอยู่ท่านเดียวก็สามารถ convert ห้องนี้นะคะ เป็นห้องทำงานหรือห้อง home theater หรือ walk-in closet ก็ได้นะคะ เห็นไหมคะว่าห้องเราเนี่ยมีขนาดใหญ่มากเลยนี่ให้ดูตัว living room ชัดๆอีกทีหนึ่งว่าใหญ่แค่ไหนคือ space นะคะ ในการดูหนังเนี่ยห่างกับทีวีเยอะมากเลยนะคะ แอร์เราให้ถึง 3 ตัวนะคะ ก็เนี่ยนะคะ ในห้องนี้ราคาเริ่มต้นที่บอกไปแล้วแค่ 2.75 ล้านเท่านั้นเริ่มต้นนะคะ ผ่อนดาวน์เริ่มต้นแค่เดือนละ 1,000 บาทเท่านั้นนะคะ คือไม่ว่าจะยังไงก็แล้วแต่คือสามารถเป็น owner ได้ง่ายๆ location ก็ดีๆอยู่ติดสถานีรถไฟฟ้าถึง 3 สายก็คือเหลืองส้มน้ำตาลนะคะ ยังไงอย่าลืมเข้ามาชมโครงการเราที่ The Livin Ramkhamhaeng ได้นะคะ เปิดได้9โมง6โมงเย็นทุกวันเลย ยังไงนี้ฝาก The Livin Ramkhamhaeng ไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ